สวัสดีครับวันนี้มาทดสอบเตา เผาถ่าน DIY นะครับ เดี๋ยว จะลอง ย่างอะไรสักอย่างลองดูนะครับดูว่า ไฟมันจะ โอเคไหมนะครับเวลาเราใช้รูที่ให้ลมเข้าไปนะครับปล่องไฟปล่องลม นะครับ ที่เข้าไปนั้น มัน ใช้ได้ไหมนะครับ ถ้าไม่มี ปล่องลมก็ไฟก็ไม่ค่อยติดถ้าปล่องลมเยอะไป ไฟมันก็จะแรงเกินนะครับ ก็ มีถ่านนะครับ เดี๋ยวจะเอาดินลงไปนะครับเอาดินลงไปนิดนึงนะครับ ดินก็เอาแถวนี้แหละครับ เดี๋ยวตักดินลงไปก่อนนะครับ ครับก็ใส่ดินลงไปนิดหน่อยนะครับไว้รองพื้นเดี๋ยวพอจุดขึ้นไปเดี๋ยวเถ้าก็จะรองพื้น แล้วก็ทับถมกันไปเองนะครับ แล้วก็มีรูที่ไว้เกลี่ยเถ้าอันนี้นะครับก็จะมียางในรถ จะเอามาเป็น ตัว จุดไฟนะครับตัวออยไฟนะครับ ปกติก็ใช้เศษที่ ได้มาจากขี้ยางพารานะครับที่เราก่อนเราจะกรีดเราจะดึงออกมาใช้ตัวนั้นนะครับก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ <coughs> ไม่ได้ซื้อเขา เดี๋ยวจะจุด ก่อไฟนะครับแล้วก็จะทดสอบดูเดี๋ยวก็จะมี ผมมีเนื้อหมูเก่าๆอยู่ ชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะย่างหน่อไม้ไปด้วยลองไป ลองเทสดูนะครับว่าความร้อนมันถึงตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อไฟเลยครับจะได้รู้ว่าเตา เรา DIY ไม่ได้ใช้ประโยชน์ได้ไหมนะครับ ถ้าไม่ work ก็ เอาไปทำเป็นอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวจุดไฟกันเลย ครับพอก่อไฟแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ควันมันหมดก่อนนะครับ ให้เหลือเถ้าแล้วก็ ให้เหลือเถ้าถ่านแล้วก็ให้มีไฟอุ่นๆนิดๆนะครับถ้าเอาลงไปอย่างนี้เดี๋ยวมันไหม้นะครับ เดี๋ยวไปหาหน่อไม้มาย่างรอนะครับ ก็ทำไปนะครับบรรยากาศยามเช้า ฝนก็เพิ่ง เอาหน่อไม้มาย่างครับ ฝนก็เพิ่งหยุดตกนะครับ พายุก็ ออกไปแล้วก็น่าจะ อีกวันสองวันก็คง ไม่มีอะไรย่างก็ลองดูครับ เดี๋ยว พอไฟมันอ่อนๆลงเดี๋ยวจะเอาเนื้อหมูมาย่างนะครับ เพราะว่า นี้จุดประสงค์มันคือทำเตาย่างแล้วก็อบไปด้วย ประเภทเนื้อแหละครับ หลักๆ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ควันมันยังมีอยู่นะครับ ก็เผาไล่ กลิ่นแก๊สกลิ่นอะไรที่เขาเติมลงไปในแก๊สก่อนนะครับ ช่วงแรก แล้วพอ รู้ว่าตรงไหนที่มันร้อนมันอะไรบ้างเราค่อย ไม่ได้ทาสีตรงนั้นนะครับ เพราะว่าทาไปมันก็จะหลุดออก แล้วก็จะทาสีส่วนบริเวณขาจักรนะครับ เดี๋ยวรอสัก ครับ เดี๋ยวก็จะย่างหมูพันปีนะครับ เดี๋ยวเอาคางนี้ลงก่อน ก็เดี๋ยวดูก่อนครับว่ามันจะกินได้ไหม นานแล้วครับ แช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวอบ เดี๋ยวจะจับเวลาด้วยนะครับ ว่ากี่นาทีแล้วก็ จะดูด้วยว่ามันร้อนไปถึงตรงไหนนะครับ อันนี้ดูเป็น เหมือนกับสนิมขึ้นเยอะหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ลงสีนะครับ ส่วนพวกนี้จะลงสีอยู่ เดี๋ยวเทสดูก่อนครับ ว่าจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ เดี๋ยวรอสัก10 นาทีนะครับ ทดสอบดูแล้วนะครับ มันมีควันขึ้นตรงนี้แสดงว่าเราต้องหาที่เจาะรู ให้ระบายควันสักหน่อยแล้วครับ ก็ทดสอบไปเรื่อยนะครับ นี่ครับควันเยอะ เดี๋ยว ต้องหาที่ระบาย เดี๋ยวเจาะเลยนะครับ นี่ครับเจาะ รูระบายข้างบนนะครับ รูนี้ก็ระบายได้ รูนี้ก็ระบายได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราปิ้งย่างไปมันก็จะมี น้ำมันหยดออกจากเนื้อ นะครับ ถ้าเรา ไม่ให้ควันมันออกมันก็จะ เสี่ยงมะเร็งแล้วนะครับเนาะ ผ่านไป6 นาทีควันขโมงครับ เนื้อก็ไม่ได้ไหม้ไม่ได้อะไรนะครับ แล้วก็ไม่ได้ มีไฟลุกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับโอ้ควันขโมง ก็สุกดีครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงเดี๋ยวดูก่อนควันเยอะนะครับ ย่างหมูพันปีครับ แต่เอาข้างนี้ลงเดี๋ยวมันไม่สุก ไม่ได้ซอยให้บางหรือว่าไม่ได้ ทำให้บางขึ้นนะครับผมก็เอาหนาๆอย่างนี้เลยเพราะว่าทดสอบการ อบลมควันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เจอกันเพียงเท่านี้ครับก็ใช้ได้นะครับแต่ก็ต้องเจาะรูตรงนี้หน่อย นะครับ ให้มันระบายออกเวลา น้ำมันมันเยิ้มมันย้อยไปลงไปที่ ถ่านนะครับ อันนี้ไม่ได้ทำเป็นเตาไร้ควันนะครับถ้าทำเป็นเตาไร้ควันก็ ทำรองน้ำมันให้มันไปทางอื่นครับอันนี้เอาแบบบ้านๆเลยนะครับ ก็ใช้ได้กับ หนึ่งครอบครัวนะครับถ้าไปใช้ในงานก็คงจะ ปิ้งย่างขายนี่ก็คงจะไม่ทันกินนะครับ ไว้อบ ชิวๆนะครับ ยังไงวันนี้เจอกันเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมครับ ทดสอบเตาปิ้งย่างครับ เดี๋ยวดูว่าสนิมมันจะขึ้นที่ไหนบ้างนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา